แล้วชุดออกจากบ้านล่ะคะตอนนี้ซีเรียสไหมคะ
บอกพี่ชายเสมอค่ะว่าเมื่อไหร่ที่ฟิตและหุ่นดีเพราะเราอายุไม่ไม่น้อยแล้วใช่ป่ะเราก็มีอาจจะเหลือเวลาอีกไม่เยอะอย่างเงี้ยก็บอกพี่ชายว่าถ้าหุ่นดีเมื่อไหร่ก็จะโป๊มากขึ้น
มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องอย่างนั้นไง
เรื่อยๆ พูดไปเรื่อยๆกรอกหูให้เขาชิน
มันมันเป็นความภูมิใจของเขาด้วยแหละเพราะเขาทำสำเร็จแล้วเขาก็อยากจะแบบ ภูมิใจกับสิ่งผลงานของเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ก็ความรู้สึกเดิมมันก็ไม่ได้อยากจะต้องแชร์กับใคร <laughs> ไม่ต้อง
อืมอยากเก็บไว้ดูคนเดียวอย่างงี้
โอ้
ก็เลยมีเสื้อเจ้าปัญหาใช่ไหมแม่
ใช่เขาบอกว่า
เสื้ออะไร
ชุดนี้คือมีเรื่อง
อ๋อไม่เห็นโป๊เลยชุดเนี้ย
เสื้อ
เออไม่เห็นโป๊เลย
ถ้าสำหรับผู้ชายโป๊ไหม
นิดหนึ่งนะ
อ่ะ
เพราะมันเป็นหัวใจตรงนมถูกไหมคะหรือไง
ก็มีก็นิดนึงอ่ะ ใช่มันก็แบบเหมือนก็นิดนึงอ่ะ
มันไม่ได้ปิดอะไรนอกจากปิดตรงนั้นไง
ใช่ใช่
เอ้าเขาก็ปิดอยู่นะก็ซีทร
ก็ปิดแล้วเนี่ยเสื้อก็เต็มตั
อืม
ู
ว
ฮะ
ใช่ ไม่ตอนแรกที่หยิบออกมาจากถุง
เต็มตัว มีแขนด้วยนะ
หยิบออกมาจากถุงก็คือเพิ่งได้มาแล้วอุ้ยเดี๋ยวใส่ถ่ายคอนเทนต์นิดนึงก็ถือขึ้นมาแล้วคือความที่มันซีทรูมากแล้วตัวมันคงเล็กด้วยค่ะพี่ชายก็เหมือนหันมาอย่างเงี้ย
เสื้อก็เต็มตัวเออ
เสื้ออะไรอะที่แบบ เสื้อใส่ค่ะใส่ไปไหนใส่ไปข้างนอก
ใส่ไปข้างนอก
คือไทยเข้าใจว่าแบบเหมือนแบบเอ๊ะหรือว่าเขาเตรียมชุดอะไรมาสำหรับ
พิเศษ
อืม
พิเศษสำหรับเราหรือเปล่า <laughs> อะไรเงี้ยปรากฏว่า ไม่ใช่จะใส่ไปข้างนอกครับคืออะไรอ่ะมันมันไม่ใช่ใส่มันไม่ใช่ชุดที่จะควรจะใส่แล้วเดินออกนอกบ้านน่ะ
จริงๆอะชายควรถามแม่แอฟเขาว่าอยากให้แม่แอฟเขาใส่เสื้อตัวนั้นมากเลยอ่ะ เนี่ย
เออ
ใส่ปะ
ได้ไหมเออ
ถ้าร่างทองแบบนี้ก็จะใส่
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ตอนนี้ก็สวยมากแล
อ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็น
เออ้
ว
ไหม
เอาแล้วเวลาพี่ชายเขาแบบว่าอุ้ยห่วงอะไรเงี้ยแล้วกี้พูดยังไงอะคะ
ใจเย็น
คือปกติแล้วจะจะไม่ได้มีอะไรที่ไม่ไม่ถึงกับไม่ได้ใส่ แต่อาจจะบอกเขาว่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวมีเสื้อคลุมอะไรเงี้ยก็ส่วนมากก็ได้ใส่แหละแต่อาจจะมีเสื้อคลุมไปเขาสบายใจแต่เมื่อไหร่ถ่ายรูปเราก็ถอดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม อ๋อมีเสื้อคลุมมีเสื้อคลุม
ส่วนใหญ่เขาจะไม่บอกแล้ว เรื่องของเรื่องคือแบบเขาก็เขาทำเลยไม่ได้ต้องรอให้แบบอนุมัติหรืออะไรอย่างนี้แล้ว
เราทำให้เขาชินนะคะใช่
ก็ไม่ชิน
อ๋อจริงเหรอ
ไม่ชิน
พี่ว่าชายก็โอเคนะขนาดแบบว่าลูกสองแล้วอะเขาก็ยังคลั่งรักอยู่เนาะใช่ไหมอย่างนี้ถือว่าคลั่งรักนะคือแบบไม่อยากให้ไปนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยพี่โอเคนะ
ห่วงห่วง
ใช่ นี่คือมันมันเกิดจาก <laughs> มันเกิดจากความรู้สึกเออมันคือความรักอะความความหวงความแบบห่วงอะไรต่างๆมันก็เกิดจากความรู้สึกที่ว่าเป็นความพิเศษของเรา
นะ เออ เออ
คนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบมันไม่ใช่แบบจะต้อง ให้ แชร์ให้ทุกคน
โอ
โอ
มันเกิดจากความเอ้
้
พูดอย่างนี้ก็ดูน่าสงสารอ่ะ
อ
อ่า
มาถูกทางแล้ว
เก่งเนาะคนนี้เก่งเนาะ
เนี่ยเออเออ
เก่ง
โอเค